สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
เล่นเกม
เดย์ผมได้บอยด้วยผมวันนี้อยู่ในเกม ROX ครับผม ในคลิปนี้ที่ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของของขาวแล้วก็ของฟ้านะผมว่ามันต่างกันยังไง แล้วก็มันมีความสำคัญยังไงนะที่ต้องหาของฟ้ามาใส่ในอนาคตนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะผมว่าเป็นยังไงเนาะอ่ะก่อนอื่นก็ขอฝากร้านนะผมรับเติมเกมในราคาถูกนะถ้าใครอยากเติมเกมในราคาถูกแบบว่าถูกแน่นอนนะได้เพชรเยอะแน่นอน ก็เติมร้านนี้เลยผม OverTopup นะผมรับเติมเกมราคาถูกนะครับสำหรับ ROX นะ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะผมนะ หรือเข้าไปในแฟนเพจ OverTopup ก็ได้ครับผม ซึ่งของฟ้าเนี่ยครับผมก็จะต่างกับของขาวนะผม อย่างแรกเลยนะ อย่างแรกเลยก็คือ stat นะ stat พื้นฐานนะ จะต่างกัน แต่ว่าของขาวเนี่ยสามารถอัพขั้นขึ้นไปได้นะผม อัพขั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพื่อเรียก stat พื้นฐานตามขึ้นไปได้ใช่ไหมครับผมนะ สิ่งที่ต่างกันก็คือตรงนี้ อีกอย่างหนึ่งก็คือตอน refine นะ ของฟ้าเวลา refine นะ จะได้เปอร์เซ็นต์ตรงนี้เยอะกว่านะครับ เยอะกว่า เยอะกว่า ของขาวจะได้น้อยกว่านะในทุกแบบนะ ของขาวจะมีเปอร์เซ็นต์ refine ที่ล็อกไว้แล้วว่า ตีบวกเท่าไหร่ได้เท่าไหร่นะ ส่วนของฟ้าก็ได้เยอะกว่า เนื่องจากใช้ใช้ของอ่ะมากกว่านะครับผม ส่วนของส้มก็อันนั้นก็ได้เยอะกว่าอีกทีหนึ่งเพราะว่าใช้ของเยอะสุดนะครับ เรามาดูกันก่อนว่าต่างกันยังไงเนาะ จะเทียบกับคนที่ใช้ของฟ้าเหมือนกันดีกว่าเนาะ ใช้ของฟ้าบวกสี่เท่ากันนะครับผม จะได้เห็นเห็นชัดๆนะ โอเค ตรงนี้เลยนะครับผม เขามีของฟ้าบวกสี่นะครับ นี่ บวกสี่ผมก็เป็นดาบบวกสี่เหมือนกัน ตรงนี้มันจะได้เท่ากันอยู่แล้ว ปกติถ้าเป็นสีขาวเหมือนกันนะ แต่นี่เขาเป็นสีฟ้านะครับผม เขาเลยได้มากกว่าผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ Final Attack Speed แล้วก็มากกว่าผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะที่พลังโจมตีตรงนี้นะ ซึ่งถามว่ามันสำคัญไหมในช่วงแรก ไม่ค่อยครับผม ไม่ค่อยเยอะมาก มันก็มันก็ช่วยให้สบายขึ้นนะ ช่วยให้เวลสบายขึ้นอะไรมาสบายขึ้น แต่ว่าอาจจะไม่ส่งผลเยอะเท่าไหร่เท่าไหร่นะในช่วงแรก แต่ว่าพอไปถึงช่วงหลังๆเนี่ย เราจะเริ่มเห็นความต่างระหว่างไอ้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้แล้วนะครับผม ยังไงหนึ่งเลย ตัวละครเราเนี่ยเมื่อระดับสูงขึ้นไปเนี่ยนะครับผม เราจะเริ่มเห็นอาการว่ามันเริ่มหา damage ได้ยากขึ้นนะครับผม นอกจากสมมติผมไปเปิดชุดเงา อันนี้ตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดนะ ถ้าผมเปิดอาจจะมี damage มากขึ้น แต่ว่าสุดท้ายผมก็จะขาด stat อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผม อย่างใดอย่างหนึ่ง แม้ว่าผมจะทำเอ่อออฟแมวขึ้นมา ขึ้นมาช่วยก็ตาม ก็ทำยากอยู่ดี เพราะออฟแมวไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำขึ้นมาให้ได้เลเวลสูงๆนะครับผม มันไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆนะ สมมติตอนนี้ผมใส่นะทาริส Attack Speed แล้วอะไรหายไปครับผม พลังโจมตี พลังโจมตีผมหายไป ผมได้ความเร็วมา แต่พลังโจมตีผมหายไปนะครับผม อ่ะ อ่ะ ผมได้ความเร็ว แต่พลังโจมตีหายไปเพราะเบา นะครับผม แล้วถ้าผมอยากจะไปใส่ทาริสโจมตีล่ะ speed ก็หายไปใช่ไหมครับผม ดังนั้นอะไรจะมาทดแทนได้ การ์ดเหรอ แล้วถ้าผมอยากใส่การ์ดคีหรือใส่การ์ด damage ล่ะ ผมไม่อยากใส่การ์ด attack speed ล่ะ ทำยังไง ใช่ครับผม ปัญหามันจะเกิดขึ้นเมื่อตอนตัวละครเราระดับสูงขึ้นไปเรื่อยๆ เราจะเริ่มหาค่า stat ต่างๆ นะครับผมมาทดแทนกัน ตรงนี้แหละครับผม จึงเป็นจุดเปลี่ยนว่า เราต้องหาของฟ้ามาทดแทนในช่วงหลังนะครับผม ไม่จำเป็นต้องหาช่วงแรกก็ได้ แต่ว่าช่วงที่อ่าห้าสิบขึ้นไปช่วงที่ผ่านดันโอแล้วแล้วสามารถย่อยย่อยพวกขยะดันโอ พวกชุดเกราะอะไรที่มันไร้สาระ สามารถย่อยมาเป็นกาชามาเปิดสุ่มอ่าชุดฟ้า หรือไม่ก็ดาบฟ้า แต่ชุดฟ้าไม่ค่อยเท่าไหร่นะผมแนะนำเป็นอาวุธฟ้าดีกว่า อาวุธฟ้าได้นะเมื่อคุณผ่านดันโอ แล้วคุณย่อยพวกของดันโอที่เป็นขยะไอ้พวกชุดเกราะที่คนแบบไม่ต้องการหรือว่าแบบมันล้นตลาดไปแล้ว คุณย่อยมาเปิดกาชานะหาชุดของฟ้าเลเวลห้าสิบได้นะตรงนี้ตรงนี้ได้นะสามารถเปลี่ยนได้ทีหลัง ไม่จำเป็นต้องช่วงแรกก็ได้ แต่ช่วงหลังผมผมแนะนำนะว่าจำเป็นมากนะสำหรับของฟ้าช่วงหลัง เพราะว่ามันจะเกิดอาการคอขวดอย่างที่ผมเป็นอยู่นะตอนนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนของฟ้านะตัวนี้ตัวไต้หวันผมไม่ได้ทำไว้ มันจะเกิดอาการคอขวดนะผม damage เนี่ย damage มันจะต่ำนะครับผมของของของมันไม่ support กัน damage ต่ำถ้าเอา speed ออกได้ damage speed ก็ตกนะครับผมดังนั้นมันจะเกิดปัญหาขึ้น แล้วถ้าเกิดผมเจ็ดสิบขึ้นมาเนี่ย ผมไปเปลี่ยนอ่าตรงนี้เป็นคีใช่ไหมผมก็สามารถเอาการ์ดคีออกได้อ่าผมเอาการ์ดคีออกได้ ผมไปเปลี่ยนทาริสเจ็ดสิบคีนะเอาการ์ดคีออก เพราะมีคีมาทดแทน แต่ speed ผมจะตกนะตอนนี้ผมอาจจะไปใส่อ่า speed หรือไม่ก็ใส่ damage แต่คราวนี้สุดท้ายแล้วผมก็ต้องมาพึ่งของฟ้าอยู่ดีเพื่อให้มันดัน speed พร้อมกับ attack ได้มากกว่าเดิมนะครับผม เนี่ยมันเลยเป็นปัญหาว่าของฟ้าทำไมมันถึงจำเป็นในอนาคตนะสำหรับคนที่จะเล่นยาวๆ ว่าทำไมถึงต้องทำของฟ้าไว้ หรือว่าบางคนเขาอาจจะทำไปตอนนี้เลย เขาอาจจะยอมยอมเสียอ่าโอลิในจำนวนที่มากกว่ายอมเสียงบประมาณเยอะกว่านะครับผม แต่ในส่วนของ late game เนี่ยมันจะมีเรื่องของการ refine เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับผม refine นะตรงเนี้ย refine นะครับผม จากนั้นมันจะมีการ awake refine ก็คือเมื่อทำเงื่อนไขสำเร็จคือสมมติผม refine สองชิ้นถึงบวกหกมันก็จะเปิด สิบเปอร์เซ็นต์ refine สี่ชิ้นถึงบวกเจ็ดผมจะเปิด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ refine ก็คือ Stat ที่ขึ้นคำว่า refine ตรงนี้ทั้งหมดครับผม จะ บวกไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ทั้งหมดเลยนะ แค่ทำติดเงื่อนไขปุ๊บทุกอย่างเลยนะ อันอื่นก็ได้เหมือนกันได้เหมือนกันได้เหมือนกันหมดนะได้เหมือนกันหมด ดังนั้น ทำไมของฟ้าถึงสำคัญ พอช่วงหลังเนี่ย เปอร์เซ็นต์ refine เขาได้เยอะกว่าสีขาว พอมันติด Awake Refine หนึ่ง Refine สองเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่ได้เพิ่มมันก็มากขึ้นในส่วนของค่า stat หลักของเราที่เราแบบต้องการนะครับผมมันจะได้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นประดับฟ้าก็ตามในส่วนของ late game ที่อาจจะเปลี่ยนเป็นประดับตามสาย นะครับผมเพื่อไปเรียกอ่า damage damage ต้นขึ้นมา อันนี้ก็ได้เราก็ได้มากขึ้นเหมือนกันนะครับผม ตรงนี้นะมันเป็นเรื่องของการปูทางสู่ late game ซะมากกว่านะครับผมในการใส่ของฟ้า นะมันไม่ใช่เรื่องที่คิดผิดเลยสำหรับการเลือกของฟ้านะในส่วนของอาวุธนะผมว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วนะในการปูทางสู่ late game นะครับอาจจะยอมเสียเยอะตอนนี้เพื่อตอน late game จะได้สบายนะครับ เพราะว่าการทำออฟแมวเพื่อมาดัน stat ต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย สมมติผมดัน stat speed อะไรเงี้ย การทำให้มันเลเวลสูงๆอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับผมโอเคยังไงก็ฝากไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่งงก็ไปไปฟังดูอีกทีด้วยกันว่าผมพูดอะไรไปนะ <laughs> วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ